แม่เห็นแล้วว่าหน้าเขาเขียวแล้ว
แม่จี๊ดออกมาเล่าวีรกรรมของหนุ่มแน็กชาลี ตอนที่ยังเด็กนั้นเกือบตุยไปแล้ว หน้าเขียวทำเอาหัวใจของคนเป็นแม่ แทบจะหยุดเต้น แม่ทัพแน็กชาลีนี่วีรกรรมเยอะจริงๆ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ มาเจอกันอีกแล้วกับแอดมินช่องวันDara ถ้าได้ยินเสียงแอดแบบนี้แล้ว ทุกคนต้องรีบเอานิ้วไปจิ้มที่ปุ่มไลค์คนละหนึ่งทีให้แอดด้วยล่ะ และถ้าทำให้แอดแล้ว เราไปรับชมกันเลยดีกว่า กับวีรกรรมของหนุ่มแน็กชาลี ตอนที่ยังเด็กๆ ที่แม่จี๊ดได้ออกมาเล่าให้ฟัง
ถ้าวีรกรรมแน็ก วีรกรรมแน็กนี่เยอะเยอะมากเลย จริงๆก็คือวีรกรรมที่แบบว่า หัวใจแม่แทบหยุดเต้น ก็คือเขากลืนเหรียญ5 บาทนี่แหละ กลืนเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทใหญ่มากนะคะ สมัยก่อนเนี่ย ได้กินเหรียญเล่าต่อ เล่าเลยนะ ก็แม่ก็อยู่ที่บ้านก็ทำงานบ้านก็แบบยุ่งๆก็เตรียมทำกับข้าว เตรียมทำนู่นทำนี่อ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะแล้วเขาก็วิ่งเข้ามา เข้ามือจับเนี่ย <coughs> แม่ถามเป็นอะไร เขาก็บอก <coughs> เพราะเขาก็ไม่พูดว่าเหรียญติดคอ แม่ก็นึกเขาบอกว่า ซนจังเลย เพราะว่าเขาอยู่บ้านนะเขาซนซนทั้งวัน วิ่งเล่น <laughs> ขอบคุณค่ะ วิ่งเล่นนู่นวิ่งเล่นนี่ แม่ก็บอกว่า ไปเล่นไกลๆไป จะทำงาน ในระหว่างที่เหรียญติดคอ เขาไปนะเขาก็ไปเล่นไกลๆ พอสักพักหนึ่ง เขาวิ่งมาอีก ทีนี้ แม่เห็นแล้วว่า หน้าเขาเขียวแล้ว เขาบอกว่า เขาไม่พูดว่าเหรียญติดคอ เขาบอกตรงเนี้ย ก็เอาละทำไงดี ก็เคยดูในสมัยก่อนน่ะ เขาจะยังไม่มีพวก YouTube เลยใช่ไหมคะ ดูในโทรทัศน์เมื่อ 25-26 ปีก่อนเนี่ย เขาบอกว่าเวลา เด็ก มีของติดอยู่ในคอข้างในอ่ะ ทีนี้ก็เอาละ รีบเลยค่ะ เอามือ รัดเอวเขา แล้วก็เอาพาด ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเขายังไม่โตมาก แม่เอาพาดหลังเลยพาดหลังก็เอามือข้างเนี้ย มือขวาเนี่ย ตบตรงเนี้ยพัวพัวพัว เหรียญ5ออกมาค่ะ ชาลีรอด ตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็น ใช่ใช่ตอนเหรียญติดคอเขาพูดไม่ได้ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ คือ ก็เขาเรียกว่า รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดแล้วตอนนั้นใจนึกก็ รอดนะลูกนะรอดนะลูกนะก็ประคองเอามือสอดใต้ลิ้นปี่เขาขอบคุณค่ะแล้วก็ตกลงไปแรงๆ 2-3 ครั้งหรือประมาณกลางหลังนะคะ เหรียญออกมาชาลี รอด อืมใช่ก็เกือบไปแล้ว แล้วเขาก็ซน ซนมาก แม่ทัพมาเอาแม่ทัพมาดูเหรอคะโอ้
เรียกได้ว่าแม่จี๊ดนั้นสติดีมาก รับมือกับสถานการณ์ที่น่าตกใจแบบนี้ได้ ถ้าเป็นแม่ๆหลายๆคน คงอาจจะทำตัวไม่ถูก เพราะขาดสติที่เห็นหน้าลูกชายเริ่มเขียว และเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว หนุ่มแน็กชาลีตอนเด็กก็ซนเหมือนกันนะเนี่ย เราไปดูอีกวีรกรรมหนึ่งครับ ที่หนุ่มแน็กชาลีหลงทางเกือบหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ชาลีมาฟังแม่ใช่ค่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาดื้อแล้วเขาก็ไม่บอกไม่เล่าให้ฟังเลยว่าเขาอ่ะ ขี่จักรยานสองล้อขี่จักรยานที่ปั่นปั่นอ่ะ เขาจะปั่นออกไปจากบ้าน เขาปั่นออกไปจากบ้านแล้วก็ไปไกลเลยแม่ก็ว่าเอ๊ะ มันบ่าย 3ทำไมลูกยังไม่กลับบ้าน บ่าย 4แล้ว ลูกก็ยังไม่กลับบ้าน ก็ว่า เดี๋ยวถ้าเจอจะต้องแบบ คือตีซะหน่อยนะตีก้นตีอะไรก็แล้วแต่ ให้แบบว่าอย่าทำแบบนี้อีกพอ อืม ใช่กว่าจะโตเขาดื้อหลายครั้งหลายหน อืม เอาตอนแรกคุณแม่ เห็นว่าเขาดื้อแล้วเขาจะถามทั้งวันอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร เขาคุยเก่งมาก ใช่แล้วก็อันนี้อ่ะครั้งที่สองที่เห็นเนี่ย เขาบอกว่าเขาอ่ะขี่จักรยาน คือแล้วหลงไปแบบไกล ไกล ไกลแบบมากๆไกลบ้านตอนนั้นบ้านอยู่รัชดาภิเษกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าน่าจะไกลไปประมาณโซนลาดพร้าวแล้วเขาก็บอกขับรถ ขอบคุณค่ะขับรถวนไปวนมาขับรถวนไปวนมาวนไปวนมา จนมาเห็น เขาเรียกว่าที่บ้านสมัยก่อนมันเขาจะไม่ใช่โลตัส เขาจะเป็นเยาฮันเก่า บอกเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นเยาฮันแล้วก็ เขาบอกก็ดีใจมากเขาก็เลยพยายามขับรถอ้อมคือข้ามถนนน่ะจากสมัยก่อน ถ้าอยู่ตรงข้ามเยาฮันก็คือต้องข้ามถนน ก็ วกกลับมาเยาฮันได้ถึงบ้านโอ้ถึงบ้านก็ พอเห็นก็ไม่ตีแล้วล่ะค่ะก็ถามว่าไปไหนมา เขาก็บอกว่าไปขี่รถหลงก็บอกเออคราวหน้าต้องดูดีๆนะ แม่ตีเคยตีชาลีไหม ไม่ค่อยนะเพราะว่า เห็นเขา แล้วแบบขำมากกว่าไม่ตีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
โอ้โห ดื้อแบบนี้ก้านมะยมในมือพ่อแม่มันสั่นเลยทีเดียว ถ้าเป็นพ่อแม่หลายๆคนคงตีสั่งสอนลูกไปแล้ว แต่แม่จี๊ดนั้นกลับไม่ตีและขำตลกมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นแม่ที่ใจดีมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับทุกคน และเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับวีรกรรมของหนุ่มแน็กชาลีตอนเด็ก พิมพ์บอกแอดไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอ และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ขอบคุณครับ